และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ
ในช่วงเวลาแห่งการนมัสการพระเจ้าขอให้เราได้ตระหนักถึงความงดงามและความบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้ตาใจฝ่ายวิญญาณของเราจดจ่อที่พระองค์ เพื่อที่เราจะได้สัมผัสพระองค์เหมือนเราอยู่ต่อหน้าพระบัลลังก์ของพระองค์ค่ะ ในพระวจนะคำสดุดีบทที่34ข้อที่1นะคะได้หนุนใจเราว่าข้าพเจ้าจะยกย่องเทิดทูนองค์พระผู้เป็นเจ้าตลอดเวลาริมฝีปากของข้าพระองค์จะสรรเสริญพระองค์เสมอ ค่ะขอเชิญพี่น้องที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐานนะคะ สรรเสริญสรรเสริญพระเจ้าองค์บริสุทธิ์ลูกขอมอบชีวิตแด่พระองค์ผู้ทรงเป็นพระเจ้าที่เที่ยงแท้เพียงผู้เดียว ลูกขอก้มกราบนมัสการพระองค์และขอมอบภาระปัญหาทั้งสิ้นไว้ต่อหน้าพระบัลลังก์ขององค์พระเจ้าผู้สูงสุด ลูกวิงวอนทูลขอด้วยความเชื่อวางใจในพระนามเยซูคริสต์เจ้าอาเมนค่ะให้เรานะคะที่จะมาได้ฟังบทเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยบทเพลงพระเจ้านี้บทเพลงนี้ด้วยกันนะคะเพียงผู้เดียวนะคะขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ
องค์บริสุทธิ์พระองค์ทรง งดงาม พระองค์ทรงประทับ ในที่สูงเบื้องบน องค์สันติราชพระองค์ทรง ครอบครอง และสันติภาพในพระองค์ ไม่มีที่สิ้นสุดพระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดียว ที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการ พระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ พระองค์ทรงสมควร พระองค์ทรงเป็นผู้เดี ยวที่ข้าจะนอบน้อมวันทา ถวายนมัสการพระเจ้าของข้า ตลอดนิรันดร์และข้าวางทุกสิ่งต่อหน้าพระบัลลังก์พระองค์เพราะพระองค์เพียงผู้เดียว ทรงสมควรจะได้รับคำสรรเสริญ